คราวนี้ เวลาที่เราไปเขียนตัวชี้วัดทักษะ เราก็ต้องสร้างแบบฟอร์มขึ้นมาอันหนึ่ง นะครับ สร้างแบบฟอร์มขึ้นมาอันหนึ่ง แบบฟอร์มอันเนี้ยก็ตามหน้าตัวอย่างเนี้ยนะครับ ก็จะระบุไปว่า ตำแหน่งที่วิเคราะห์คืออะไรสังกัดฝ่ายอะไรทักษะที่จะนำมาจัดทำตารางทักษะคืออะไรเช่นทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักรนะครับแล้วก็ตีตารางไปว่า ระดับทักษะที่1 2 3 4นะครับการปฏิบัติที่ต้องการแล้วก็วิธีทดสอบและประเมิน ตีตารางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้จะคุยให้ฟังในเรื่องของการเขียนตัวชี้วัดทักษะ เนี่ยคือตัวชี้วัดทักษะเนี่ยจะต้องเขียนลงในนี้เนี่ย ตัวชี้วัดทักษะจะต้องเขียนลงในช่องของการปฏิบัติที่ต้องการ นะครับท่านแก้ใหม่ก็ได้ ท่านแก้การปฏิบัติที่ต้องการเนี่ยเป็นตัวชี้วัดทักษะท่านแก้ใหม่ก็ได้ ไม่มีปัญหา นะครับแต่ว่าการปฏิบัติที่ต้องการในที่เนี่ยก็หมายความว่าตัวชี้วัดทักษะนั่นแหละ ท่านแก้ไปเลยก็ได้นะครับแบบฟอร์มท่านออกแบบเองได้อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกอันเนี้ยว่าตัวชี้วัดทักษะนะครับเนี่ยคือช่องสำหรับเขียนตัวชี้วัดทักษะ ประเด็นทวนอีกทีนึงนะแล้วจะเขียนตัวชี้วัดทักษะยังไง ท่านต้องเอาอะไรฮะ ท่านต้องเอาความหมายของตัวชี้วัดทักษะ นะครับโทษทีฮะ ท่านต้องเอาความหมายของทักษะเนี่ย ซึ่งอาจารย์แนะนำไปว่าให้ท่านเขียนความหมายทักษะใหม่ ให้เป็น bullet bullet แบบนี้ โอเคนะครับเขียนความหมายของทักษะใหม่ให้เป็น bullet bullet แบบนี้ ให้เขียนออกมาเป็นการปฏิบัติที่ต้องการออกมาเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะไปเขียนตัวชี้วัดทักษะได้ง่ายๆ โอเคนะครับเพื่อไปเขียนตัวชี้วัดทักษะได้ง่ายๆ คราวนี้เราต้องย้อนกลับไปดูแล้วล่ะครับว่า ไอ้แล้วการปฏิบัติ ตามระดับทักษะเนี่ย การปฏิบัติ ที่ต้องปรากฏ ตามระดับทักษะเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างอ่ะเอาตัวอย่างมานะครับในล้อมกรอบเนี่ย ระดับที่1มันก็คือยังไม่ผ่านการฝึกอบรม OJT หรือผ่านแล้วแต่ยังไม่สามารถทำงานด้วยตนเอง ต้องทำงาน และ มีหัวหน้าติดตามใกล้ชิด คือจะทำงานได้เนี่ยหัวหน้าต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับแต่ถ้าไม่ติดตามใกล้ชิดเนี่ยยังฝากให้ทำงานด้วยตนเองไม่ได้นะครับนี่คือระดับที่1โดยทั่วๆไป พนักงานที่จะมี skill ในระดับที่1นะครับหรือเลเวล1เนี่ย ก็คือพนักงานเข้าใหม่นั่นแหละอยู่ระหว่าง OJT หรือ OJT เสร็จแล้วอ่ะแต่ยังไม่สามารถมอบหมายให้ทำงานได้ สังเกตไหมครับถ้าเป็นพนักงานใหม่โดยทั่วๆไปก็จะอยู่ในช่วง probation นะครับในช่วงของการทดลองงานนะครับถ้าระดับที่2เนี่ยมันหมายถึงรู้วิธีปฏิบัติงานนั้น นะครับ สามารถทำงานนั้นได้ด้วยตนเองบ้าง แต่ต้องการคำแนะนำจากหัวหน้าอยู่ ยังไม่สามารถปล่อยให้ทำงานได้ตามลำพังนะครับนี่คือระดับที่2 การปฏิบัติที่ต้องปรากฏตามระดับทักษะเนี่ย ระดับที่3คือทำงานด้วยตนเองได้ดีแต่ยังสอนงานคนอื่นไม่ได้ ส่วนระดับที่4สามารถทำงานด้วยตนเองได้ดี ได้รับมอบหมายจากหัวหน้า ไปทำงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ หรือหัวหน้า มอบหมายให้ไปนำทีมไปดูแลพนักงานใหม่ก็สามารถทำได้ และสอนงานคนอื่นได้ด้วยนี่คือตัวอย่างนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันก็คือสิ่งที่จะเอาไปประกอบกับอะไรฮะเนี่ยการปฏิบัติที่ต้องปรากฏตามระดับทักษะเนี่ย ต้องเอาไปประกอบกับความหมายของทักษะที่เรา แตกมันออกมาเป็น bullet เนี่ย เราต้องเอาไปประกอบกัน ไอ้คำว่าประกอบกันในมุมมองของอาจารย์เนี่ยมันหมายถึงไปจับคู่กัน นะครับมันหมายถึงการไปจับคู่กัน โอเคนะครับอ่ะไปสไลด์ถัดไปเลยฮะ จับคู่กันยังไงเหรอฮะ เอาที่ระดับที่1ก่อนนะจับคู่กันท่านลองดูนะ เอาเรื่องของการใช้เครื่องมืออุปกรณ์เพื่อการทำความสะอาดเครื่องจักร นะครับ ไปจับคู่กับผ่านหรือไม่ผ่าน OJT นะครับก็จะระบุได้ว่า ตัวชี้วัดทักษะของระดับที่1เนี่ยนะครับตัวชี้วัดทักษะของระดับที่1เนี่ยนะครับ ก็จะระบุได้ว่า มันคือ ยังไม่ผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ทำความสะอาดเครื่องจักร หรือผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ทำความสะอาดเครื่องจักรแล้วแต่ยัง ทำงานด้วยตนเองไม่ได้ หัวหน้าต้องคอยติดตามควบคุมอย่างใกล้ชิด จบแล้วครับตัวชี้วัดทักษะระดับที่1จบแล้วครับ โอเคไหมครับจบแล้วครับ อ่ะไอช่องตรงนี้ท่านอาจจะงงว่าอาจารย์ให้เขียนตัวชี้วัดทักษะนะครับแล้วทำไมอาจารย์มาเขียนการปฏิบัติที่ต้องการทดสอบนะครับคือบางท่านเนี่ย อาจจะไม่ชอบคำว่าตัวชี้วัดทักษะ นะครับบางองค์กรเนี่ย ที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ชอบเลยนะครับกับเรื่องตัวชี้วัดทักษะ จริงๆมันคือตัวชี้วัดทักษะ แต่ถ้าบอกว่าการปฏิบัติที่ต้องทดสอบหรือการปฏิบัติที่ต้องการเห็นต้องการให้ปรากฏอย่างเงี้ยพอเข้าใจได้ นะครับพูดง่ายๆก็คือ ไอ้สิ่งที่จะเขียนลงไปเนี่ย นะครับก็ต้องเอาไอ้สิ่งที่เป็นความหมายของทักษะเนี่ยไปประกอบกับการปฏิบัติตามแต่ละระดับทักษะ นะครับระดับทักษะ1ระดับทักษะ2ระดับทักษะ3ระดับทักษะ4ก็ต้องการที่แตกต่างกัน อ่ะเอาอีกสักตัวหนึ่งนะ ที่ระดับที่1นะครับเอาอีกสักตัวหนึ่งนะที่ระดับที่1 ยังไม่ผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการทำความสะอาดเครื่องจักรตามรอบเวลาที่กำหนด หรือ จะเขียนว่า ผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการทำความสะอาดเครื่องจักรตามรอบเวลาที่กำหนดแล้ว แต่ยังไม่สามารถปล่อยให้ทำงานได้ด้วยตนเอง หัวหน้าต้องคอยติดตามดูแลใกล้ชิด ได้อีกหนึ่งตัวชี้วัดละ ถัดมาครับ ยังไม่ผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการเก็บรักษาเครื่องมือทำความสะอาดเครื่องจักร หรือผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการทำความสะอาดเครื่องจักรแล้ว แต่ยังไม่สามารถปล่อยให้ทำงานด้วยตนเองได้ โอเคไหมครับ ได้อีกหนึ่งตัวชี้วัดละ นะครับ อีกตัวชี้วัดหนึ่งว่ายังไงครับ ลองนึกตามดูครับ ยังไม่ผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการลงบันทึกทำความสะอาดเครื่องจักร หรือผ่านการฝึกอบรม OJT เรื่องการลงบันทึกการทำความสะอาดเครื่องจักรแล้ว แต่ยังไม่สามารถทำงานด้วยตนเองได้ทำงานอะไรล่ะก็ทำงานเนี่ย ยังไม่สามารถทำงานด้วยตนเองได้ หัวหน้าต้องคอยติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด สังเกตเห็นไหมครับ ใน ระดับที่1ของทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักร ก็จะมีตัวชี้วัดทั้งหมดอยู่4ตัวชี้วัด มีอยู่4ตัวชี้วัด โอเคไหมครับ อ่ะ จะมีมากกว่านี้น้อยกว่านี้ มันขึ้นอยู่กับว่า การปฏิบัติ ตามระดับทักษะที่ท่านระบุไว้เนี่ยมันกว้างแค่ไหน นะครับมันเยอะแค่ไหน ถ้าไอการปฏิบัติที่ต้องปรากฏตามระดับทักษะเนี่ยนะมันเยอะเช่นระดับ4เนี่ยมันเยอะ มันมีทำงานด้วยตนเองได้ รับมอบหมายจากหัวหน้า เพื่อไปปรับปรุงงานหรือไปทำโปรเจกต์อะไรเกี่ยวข้องกับการใช้ทักษะนี้ได้เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดเครื่องจักรได้ หรือไปนำทีมไปดูแลคนอื่นไปนำการประชุมคนอื่นไปสอนการคนอื่นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่ามันมีหลายอย่าง ในขณะที่ไอ้ตัวทักษะเนี่ยมันพูดถึง4เรื่องนะครับ นับดูแล้วสมมติว่ามันมี1 2 3 4อย่างเนี่ยการปฏิบัติที่ต้องปรากฏตามระดับทักษะเนี่ยมันมี1 2 3 4อย่างนับดูแล้วมี4อย่าง ไอ้ตรง เนี้ย ไอ้ตรงความหมายของทักษะเนี่ยมันมีอยู่1 2 3 4แปลว่าเราจะสามารถเขียนตัวชี้วัดทักษะแบบ full scale เลยนะเขียนได้4คูณ4เท่ากับ16เขียนได้16ตัวชี้วัด อาจารย์บอกแล้วครับว่า ตัวชี้วัดที่จะเขียนเนี่ยมันเป็นไปได้ที่จะเขียนเยอะอย่างตัวอย่างเนี้ยนะครับทักษะการทำความสะอาดที่ระดับ4เนี่ย นะครับสามารถ เขียน ทักษะการทำความสามารถเขียนตัวชี้วัด การทำความสะอาดเครื่องจักรเนี่ยนะครับได้ ถึง 16 ตัวชี้วัด แต่เราคงจะไม่ใช้ทั้ง 16 ตัวชี้วัดถูกต้องไหมครับ เราก็คงเอาตัวชี้วัดหลักๆบางตัวเท่านั้นมาใช้นะครับ คงเอาตัวชี้วัดหลักๆบางตัวเท่านั้นมาใช้ ก็จะได้ทั้งหมดสัก 3 ตัว 5 ตัวก็แล้วกัน ดึงมาเป็นตัวชี้วัดทักษะหลัก หรือ Key Skill Indicator นั่นเอง โอเคไหมครับ พอเห็นภาพไหมครับอ่ะเราจะเหลือเวลาใน session นี้อีกประมาณสัก 9 นาทีนะครับ ดังนั้นพอจบ 9 นาทีปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์มันจะต้องออกไปแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ มันจะต้องออกไปแล้วก็กลับมาใหม่ ดังนั้นขออภัยอาจจะไม่สะดวกสักนิดนึงนะครับ เพราะไม่ได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Pro จริงๆอ่ะอัปเดตไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่มันยังไม่ valid นะครับ เพราะมันทำได้อย่างเดียวคือตัดบัตรเครดิตนะครับ ก็ซื้อสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปเพราะปกติจะใช้ Google Meet นะครับ แต่ Google Meet วันนี้มันมีปัญหา ก็เลยสวิตช์กลับมาใช้ แต่เนื่องจากมันไม่ได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ มันก็เลยต้องทุกๆ 40 นาทีก็ต้องตัดกันครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วย ดังนั้นเดี๋ยวอีกสัก 8 นาทีครึ่งนะครับ อย่างที่ว่าเนี่ยเราก็จะออกจากตัวนี้แล้วก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโดยใช้รหัสเหมือนเดิมนะครับ อีกสัก 2-3 รอบก็น่าจะจบนะครับ ขออภัยจริง ๆนะครับ คราวนี้ก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่เราเองเนี่ยนะฮะเราเองจะต้องไปแตกการเขียนรายละเอียดของตัวชี้วัดละมันก็จะได้ตามตัวอย่างแบบนี้ครับ ที่ระดับที่ 1 ก็จะได้ตัวชี้วัดทักษะแบบนี้นะครับ ที่ระดับที่ 2 ก็จะได้ตัวชี้วัดทักษะแบบนี้นะครับ เอาความหมายของทักษะมาจับคู่กับการปฏิบัติตามระดับทักษะก็จะได้แบบนี้นะครับ ที่ระดับที่ 3 เอาความหมายทักษะนะครับ ไปจับคู่กับการปฏิบัติตามระดับทักษะก็จะได้แบบนี้ ตัวชี้วัดทักษะที่ระดับที่ 4 เอาไปจับเอาความหมายของทักษะการทำงานทักษะไปจับคู่กับการปฏิบัติตามระดับทักษะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ เน้นช่องนี้ที่อาจารย์เรียกอยากให้เรียกเป็นทางการสักนิดนึงนะครับ มันคือตัวชี้วัดทักษะนะครับ มันคือตัวชี้วัดทักษะนั่นเอง แต่อย่างองค์กรอย่างเนี้ยเขาไม่เรียกตัวชี้วัดทักษะ เขาเรียกการปฏิบัติที่ต้องการก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ในความหมายของอาจารย์เนี่ยมันคือตัวชี้วัดทักษะ ตัวชี้วัดทักษะคืออะไร สิ่งที่บ่งชี้ถึงการปฏิบัติที่พึงประสงค์ที่ต้องการเห็นนั่นเอง อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ